ก่อนชมคลิปฝากเพื่อนๆ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับ ครับวันนี้เราจะมาติดโซลาร์เซลล์กับพี่ลุยนะครับแผงโซลาร์เซลล์อยู่ที่ 200 วัตต์ 2 แผ่นก็จะได้อยู่ที่ 400 วัตต์นะครับ เพราะว่า power box ที่เราสั่งไปเป็น 310 แอมป์อาวก็เพียงพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรติดบ้างนะครับ ตอนนี้กำลังจะติดนี่นะครับ ตัวป้องกันเนาะตัวครอบสายโซลาร์เซลล์ไว้ตรงนี้อันนี้เป็นตัวครอบมารูอยู่ตรงไหนแถวนี้
เออรูตรงนี้ได้
มีรูอยู่แถวนี้นะ
เออถ้าไม่ได้ก็เจาะอีกรูนึง
<laughs> โอเค รูจะอยู่แถวนี้ เราจะนี่ไว้2รู นี่เป็นการเจาะรูของเราครั้งแรก ขอโทษนะลุย
หมายถึงมันคืออะไรอ่ะพ่อ
ย้ำรู
อ๋อ แล้วเดี๋ยวน้องจะคอยตะโกนบอกว่าโอเคอย่างนี้นะ
อือฮึไปแล้วนะ
เออ ค่อยๆไป ค่อยๆนะ ไม่โดน โอเค
ครับ นี่ก็เดี๋ยวจะมาแกะแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เรานี่แหละ สั่งมา2แผง แผง2แผงนี้ผมจะต่อแบบขนานนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างเนาะ
อันนี้เราติดแหลกไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็คานตรงเนี้ย ก็เอามาไว้เพื่อจะเอาไว้อะไรนะ วางโซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์
อือฮึ
นี่แกะมาแล้ว1แผง ก็อย่างที่ผมพูดนะครับ ผมจะต่อแบบขนาน เพราะว่าเขานิยมต่อแบบขนานเพื่อจะใช้ไว้ชาร์จเข้ากับแบต มันจะชาร์จได้ดีกว่าแบบอนุกรมนะครับ อันนี้ผมถามผู้รู้มาแล้ว ผู้รู้เขาบอกมา เขาเลยบอกว่าน้องก็ไปซื้อตัวแบบนี้มาให้ต่อแบบขนานเนี่ยเขาเรียกว่าตัว Y
อ๋อ นี่เหรอ
ครับ มันตัว Y มันจะมี2คู่อะ
สองขั้ว
เป็นบวกกับลบ
อ่าฮะ
บวกกับลบ อันนี้
แล้วเราต่อสองแผ่นต้องซื้อมากี่อันนะ
เราต่อ2แผ่นก็เนี่ย ซื้อมาคู่หนึ่ง
อ่าฮะ
ถ้าจะ
แล้วมันใช้คู่หนึ่งเลยเหรอ
ใช่ ถ้าจะพ่วงไปอีกก็ต่อพ่วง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 ไปอีก
อ๋อ
แล้วนี่ก็เขาก็จะมีมาให้นิดนึงแล้ว เราก็จะต่อเข้าด้วยกันนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์มันก็
สองสาย
ใช้ง่ายๆเลยเนาะ
และมันบอกไหมอันไหนตัวผู้ตัวเมีย
ก็มีขั้วบวกกับขั้วลบ
ตัวผู้ตัวเมีย
นี่เขาบอกเลย
อ๋อบวกกับลบเออ
ดีจังเลย บวกกับลบ
เขาจะมีเครื่อง ไว้ให้บอกบวกกับลบ
ครับ แล้วต่อก็แค่เอานี้ เนี่ยบวกกับบวกเข้าลบกับลบนะครับ
ลองต่อดู
ตอนนี้
หรือว่าไง
เราจะต่อ
ตอนนี้ งงอยู่เหรอ
บวกกับบวกก่อน
<laughs> นึกว่าตอนนี้งงอยู่
อันนี้เราจะต่อของขั้วบวกก่อนนะครับ
เอออ่ะ
ขั้วบวก
เอาให้อยู่ในเฟรมสิ <laughs> เอออ่ะตัวเขาบอกอ่ะต่อ
นี่ต่อของขั้วบวกก่อน นี่ ก็แกร็บเข้าไปเลย
อ่าฮะ
พอมันเข้าไปแล้วมันจะออกไม่ได้แล้วนะครับพี่น้องเอาอันนี้ออกได้อยู่ <laughs> นี่
อ่าฮะ
ในการแกร็บแล้วก็เดี๋ยวจะเอาขั้วบวกของอีกแผงน่ะ มาใส่ตัวนี้ แล้วก็จะได้เป็นสายบวก1เส้นละ
อ๋อ อ๋อ
นะครับอันนี้ก็เหมือนกันลบก็เหมือนกัน ลบก็จะเข้ากับขั้วนี้ นี่ลบ นะครับ เข้าเลย แกร็บ
พ่อมันแบบ อ๋อมันสี่สายอะเนาะ
นี่ลบ แกร็บ
เอาออกไม่ได้แล้วเหรอ
ออกได้อยู่ครับกดตัวนี้
แล้วมัน <laughs> แล้วมัน
ตอนเข้าหัวเฉยเนี่ยแล้ว
แล้วน้ำมันจะรั่วเข้ามันเป็นไรไหมอะ
ไม่ครับมันมียางซีลของมันอยู่
อ๋อ
เนี่ยยางซีล
ไม่เป็นไรใช่ปะ
ใช่สายก็มีคุณภาพ นะโอเค
อ่าโอเค
ตอนนี้เดี๋ยวก็เหลืออีกเนี่ยเอาไปต่ออีกแผงหนึ่งแล้วก็ ลบ บวกกับลบก็จะออกไป2เส้นแล้วก็เข้า ในรถของเรา
อ่าโอเคค่ะ
เดี๋ยวก็จะติดตั้งแล้วนะครับ
ไปเลยค่ะ
โอเคครับ
อันนี้มาดูตรงรูที่เราเจาะไว้ตรงนี้นะคะ อ้าวรูเจาะไว้ตรงนี้ก็เอา ไอ้นี่มาแปะเอาลูกยางเนี่ย มาแปะ แต่ก่อนแปะนี่คือทากันสนิมแล้วนะคะทีนี้คานของเราเป็นคานที่ซื้อมาจาก ของอัศวิน แหลก
เราก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หลังคา มันมีร่องตรงนี้
ก็จะมีการDIY กันนิดหน่อยเพราะว่า
แปลงหัวมันเหรอ
ใช่แปลงคือเราอาจจะขอยืมตัวอันนี้เขาเรียกว่าตัวมิดแคมป์ ใส่กับ แผงโซลาร์เซลล์เนาะ ซึ่งถ้าเป็นแบบ กล่องรางโซลาร์เซลล์มาตรฐานเขาเลยมันจะล็อกกับแป๊กแป๊กแป๊กเลยก็คือ
อ๋อมันจะใส่กับตัวนี้ได้
มันจะเข้าได้เลยแต่ว่า
ไป
ของเราเนี่ยตรงเนี้ย
อ่าฮะ
เนี่ยมันเล็ก ร่องมันเล็กมันเข้าร่องไม่ได้
อ่าฮะ
เราก็ต้อง มา adapt DIY ตัวน็อตใส่ตัวนี้ก็จะไม่ได้ใส่แล้ว เราก็ต้องการแค่ตัว T ตัวนี้ อ๋อตัว มิดแคมป์ตอนนี้คุณพ่อคิดว่าถ้าเราใส่ตรงกลางอาจจะไม่ต้อง DIY แล้วอาจจะเพราะว่ามันใช้หนีบ เข้ากัน
อ๋อ
หนีบเข้าหากันหนีบเพื่อให้มันติดกัน
เอามันไม่ใช่เอาใส่นี่ตรงนี้เหรอ
แต่ตัวนี้ต้องอันนี้แต่ตรงกลางพ่อซื้อมาอีกอันหนึ่ง
อืม
เพื่อหนีบช่วย
อ๋อตรงกลาง
ซื้อมา3 อัน
อ๋อ
แล้วก็จะ DIY 2 อันเพื่อใส่เข้าร่อง
อ๋อโอเค แผงละ2,000 กว่าบาท
ได้นะ
2,000 เท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้อ่ะ สองแผงนี่ก็ประมาณ 5,000
อันนี้คือขนาดที่เราต้องการ
อือฮึคือที่เราใส่เป็นสองแผงเพราะว่าถ้าแผงแบบ ไอแผงเดียวอ่ะมันใหญ่ แล้วก็พื้นที่ใส่แหลกเราก็จะน้อยลงเราก็เลยใช้สองแผงแล้วก็เอามาต่อนะคะ
เอาขนาน
อ่ะเดี๋ยวนะเพราะ
เอาตัวนั้นออก
ฮะเอาอะไรออก ทุลักทุเลน่าดู
ถูกไหม เอาขา
ก็คือว่าคานอันเนี้ยนะคะที่สั่งไปอ่ะคือมัน กว้างกว่าคานสามคานข้างหลังนี้นะคะสามคานนี้เอาไว้วางแหลกส่วนอันนี้เอาไว้วางโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะโอ้ได้อยู่ อันเนี้ย150 เซนโซลาร์เซลล์สองแผงเนี่ยขนาดมัน อันเนี้ย ความยาวเนี่ย150แต่ความกว้างไปจากนี้นะคะสองแผ่นเลยเนี่ยรวมกันแล้วมันได้ประมาณ 140
โอ้ได้อยู่โอเคเลย
อือฮึ
ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราขันให้มันล็อก ไปเลยได้ บวกกับบวกเข้าไป
อ่ะไป
ใช่
อันนี้คือสายของอันไหนนะ สายคือสายของแผงนู้นเหรอ
ใช่ต่อเข้าหากัน
อือฮะ
แก๊ป
อ่า
ก็จะกลายเป็นสายบวก
อ่า
บวกสีแดง
อ่าสายลบ
นี่ลบ เดี๋ยวค่อยเก็บ นี่ลบ
โอ้ยทุลักทุเลมากดูสภาพทุกคนค่ะ
แก๊ป แล้วนี่เดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บสวยๆแล้วก็มาลงตรงนี้
อ่ะ
โอเค
ยังไม่เอาลง
นี่เรียบร้อยละ อันนี้คือรอ
อ่ะไปเราจะไปล็อกก่อนใช่ไหม
ต่อสายเราจะไปล็อกก่อนนะครับ
อ่า
แต่ต่อสายโอเคละเรียบร้อยหมดแล้ว พ่วงเรียบร้อยแบบขนาดเรียบร้อย
แล้วนี่คือแบบเวลารถวิ่งมันจะดังคุกคักคุกคักไหมเนี่ย
เราก็ต้องเก็บ
อ๋อเราต้องมัดสายไว้เหรออ๋อ
สายเดี๋ยวค่อยเก็บ ตอนนี้เราล็อกก่อน
ทำอะไรคะ
ตอนนี้นะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยน น็อตตัวนี้ให้มันยาวขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัวยึด แผงโซลาร์เซลล์ให้มันยาว
ตัวนี้เป็นขายึดออนนิ่ง
ใช่แล้วแล้วมัน
ที่ติดกับคานแหลกของเรา
สั้นกรูซดูส
นี่มันสั้น
ก็ตรงนี้หนึ่งนะครับ ขาดันไว้ช่วย
จะต้องเปลี่ยนรูใหม่ใช่ไหม
โอ้โห เหมือนตัวเองจะมีแรง ทำเรื่อยๆครับผมชิวๆ มันคือความสุข ของการได้เห็นรถของเราเติบโตนะครับ <laughs> แล้วอีกหน่อยเขาก็จะพาเราไป ไหนหลายๆสถานที่ให้เรามีความสุขบ้าง
อื้อหือ
ตัวโน้นน่ะ
วางยังไงคะเนี่ย
นี่ครับต้องปั่นอย่างเงี้ย มันจะอยู่ประมาณนี้
คันนี้ คันนี้
เฮ้ยไม่ใช่สิเราจะเอาอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
เออ
อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วลองดูก่อนลองวางดูก่อน แล้วก็เอาโซล่ามาวางดูก่อน
อุ้ย โอเคไหม
ติด
ติดไหม ไม่ติดไม่ติดได้
ก็ติดไง
ติดอะไร ติดตัวไหน
เนี่ยเห็นไหม
ติดน็อตเหรอ
เออติดน็อต ต้องขยับเข้ามาอีก
ขยับยังไงอะ
เออขยับแผงเข้ามาทางพ่อเนี่ย เพราะว่า ทางนู้นแบบติดมากเลยนะพ่อทางนู้นก็จะหล่นแล้วนะ
ขยับแผงไงอะ อ๋อขยับแผงเหรอ
เออ
ไม่งั้นก็ต้องอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยจะได้มาเยอะเลย
เออก็ได้มา
แต่ว่าต้องเจาะรูอ่ะ
ก็เจาะรูคือยังไงก็ต้องเจาะรูอยู่ดีป่ะ ใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะ มันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ นี่ ใช่ไหม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเจาะ ตรงนี้นิดนึง ต้องเจีย
เจาะรูทะลุเลยมัน คือเจาะอย่างเงี้ยเจาะทะลุเลยป่ะ
จะทะลุไปแบบไหน
ทะลุแผงไง
เจาะทะลุแผงไปเลยเหรอ
อ่าฮะ
ล็อกไปเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ อันนี้คือการ DIY เจาะรูขึ้นมาใหม่เพราะว่ารูเดิมระดับมันไม่ได้ มิสเตอร์สุภชัยก็เลยเจาะมาใหม่
ใช่ เรามาดูกันว่ามันจะปึ้งหรือเปล่า
ก็ขับได้สักประมาณ30กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่แล้วเพราะเราไม่ขับเร็วอยู่แล้ว
30กิโลเมตรคุณจะขับให้ไหมเนี่ย
เราขับช้าๆเพราะแม่ยายชอบ
<laughs>
<laughs> แม่ยายชอบให้ลูกเขยขับช้าๆ แน่นปักแล้วคราวนี้รอบเนี้ย หลุดก็ไม่รู้ว่าอะไรละ เฮ้ย ใส่นี่ โอ้ยสวยงาม อ๋อตรงนู้นอ๋อต้องติดตรงนู้นก่อนลืมไป แล้วยก
ติดอะไรอ่ะ
นู่นยกเข้าทีเดียวเลย ไม่งั้นมันจะยกเข้าไม่ได้
อ๋อ
ตัวนี้
อ๋อใส่แล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วเหลือปั่นน็อตนิดนึงแต่ว่า ยังไม่ให้ตึงมากเพราะเดี๋ยวเราต้องติดอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อปั่นข้างในแล้ว
ปั่นหมดแล้ว
อ่ะไปเลย
แน่นปัก อ่ะ สมองอะ ไปไว้ไหนเนี่ย
เข้าแล้วลืมไปหมดกูยัง ต้องโยกไป
นี่นะครับ
อือหือ
ใช้ตัว มิดแคมป์ ตัวบน แล้วก็เอาแหวน มาลองนิดนึง
โอ้ มัน สูงกว่านี้ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วอ่ะ นี่คือยาวสุดยาวเท่าตัวนั้นแล้วเนี่ย
หรอ
ใช่แล้วก็ขัน โอ้ขันไม่ได้เลย
อ๋อขันได้อยู่เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีก
อือฮึ ครับ
น็อตตัวนี้คือเอาใส่เข้าไปในร่องนี้แล้วใช่ปะ
ใช่แล้ว
อ๋อแล้วก็ไปอยู่ตรงกลาง อะไรช่างโก้
ช่างโก้ ได้เลยนะครับ
เลือดขึ้นหน้าหมดแล้ว
วันนี้จะใส่แผงโซลาร์เซลล์2แผง มาถึงขั้นตอนของการใส่มิดแคมป์ ตัวนี้มิดแคมป์นะครับ2ฝั่งนู่นอีกฝั่งลงไปไม่ถึง แล้วก็เดี๋ยว จะมาใส่ตัวล็อก ตัวนี้ หนึ่งตัว โอ้
แต่ฝีมือดี
สีมือ
ฝีมือ
สีมือดีอะลูก
แม่ก็คุณว่าซ่อมมาหลายอัน
โคตรเก่งอะเนาะ
อันเนี้ยอันนี้
เก่งไหม
อ่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะสอดสาย นี่บวกกับลบของโซลาร์เซลล์ผ่านช่องเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เห็นแล้วใส่เข้าไปเลย
ครับ ปื๊ดเข้าไปเลย
โอ้ แล้วก็แหย่ด้านขึ้น
แย่ขึ้นไปเลย ตอนนี้ก็คงจะเจอแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะไป
พ่อไปอยู่ข้างนอกไปเดี๋ยวน้องจะแหย่ให้
ดึงข้างนอก ไปดึงข้างนอกนะจ๊ะ
ไหม เรือสายนี้มันก็ อยู่ในนี้แล้ว ก็แล้วก็วายสายผ่านเข้าไปข้างหลังตรงนี้เข้ามานี่นี่แล้วก็ทะลุมานี่ นะคะ
เลย
ได้แล้วเต็มที่แล้วตอนนี้ แล้วคราวนี้ไปดูข้างบนกัน
ครับตอนนี้ก็สายมันก็โผล่มาตรงนี้ละแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ ซิลิโคนนะครับ อัดเข้าไปกันน้ำเข้าแล้วก็ ใช้ ตัวนี้ครอบอีกที นี่ นะครับครอบติดกาวปุ๊บไปอีกทีนึงนะครับเพื่อให้มัน แข็งแรงและ น้ำไม่เข้าด้วย รูสายมันเล็กกว่ารูครับพี่น้อง ก็ปิดนิดนึงกัน มันดีกว่าแก้ ครับเพื่อนๆสมาชิก ตอนนี้ก็ ต่อ แบบขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เก็บสายไฟเท่าที่จะเก็บได้ แล้วก็ วางแผงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วหลังจากลองผิดลองถูกกันทั้งวันเลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ รอ ที่จะต่อพ่วงเข้ากับ กล่อง power box ที่เรา สั่ง ไปยังไม่มาเลยนะครับตอนนี้ก็รอว่า ถ้ากล่องมาแล้วแล้วก็เสียบเข้า power box นะครับ ก็น่าจะ ชาร์จเข้าโดยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หวังไว้อย่างนั้น 2แผงครับตอนนี้ก็กำลังจะต่อปลั๊ก เอาไว้ใช้ ด้านหลังนะครับส่วนตัวนี้เป็นสาย แอร์ นะครับต่อกับคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้ ปึ๊บ ให้ช่างแอร์เขาต่อ <laughs> อันนี้ เราไม่มีเครื่องมือหรือไม่มีความรู้อะไรขนาดนั้นแต่นี่เดี๋ยวจะต่อปลั๊กนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้เสียบใช้ตอนนั่งอยู่ข้างหลังเนาะชิวๆอันนี้ดีนะ มีแบบ Type C ด้วย ตัวนี้ Type C ด้วย
มืดตื้อเห็นหรือเปล่า มี Type C กับ
เห็นไหม Type C USB
USB ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ 222ปลั๊ก2รู
ไฟ ใช่ น่ารักตะมุตะมิ โอเค ไม่เป็นไร ใช้ตัวนี้ดีกว่าตอกไม้ work เดี๋ยวขออนุญาตดู โอ้ได้ นี่ก็เอาไว้ให้กับเด็กๆชาร์จแบต นะครับ
เอาไว้ให้คนอื่นมาแอบชาร์จไฟ
ใช่
<laughs>
แต่ว่าเพื่อนๆเต็นท์ข้างๆนี้มานั่งกินกันคุยกันนะครับ โอเค
แก๊ส
กว่าจะหาเจอ
กว่าจะแก๊ส
<laughs> เรียบร้อยจ้ะ
โอ้สวยงาม
สวยงาม แข็งและแรงดี
โอเค
ไม่เขามีคุณตาของแล้วนี่ก็บอกว่า
วันนี้ จะรีวิว
คุณตาครับผมจะมาซ้อนมะเขือ
ระบบ
ผมจะมาเอาซอสมะเขือเทศไป
Solar Charger ก็คือ โซล่าเซลล์หน่อย เพราะว่า
แล้วเขาบอกว่า
ติดแผงมานานละด้านบนเนาะ
แล้วเขาก็เปิดให้แล้ว
อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันชาร์จเข้าไม่เข้า วันนี้ อุ๊ยอุ๊ย <laughs> ชนคุณปุดิน วันนี้แดด
ให้ว่ากันหน่อย
<laughs>
แล้วคนนะ
วันนี้แดดดีนะครับ วันนี้แดดดีก็เลยว่าจะลองดูสักหน่อยนะครับ กล่องนี่กล่อง power box ของพวกเรา แล้วก็ต่อสายอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ ปุ่ม ของสายเนี่ย เดี๋ยวจะเอาให้ดูเนาะ นี่นะครับข้างๆกล่องก็จะเป็น ตรงข้างบนนี้เป็นขาออก ก็มีไฟ เป็น 12 มี 2 ตัว 3 ตัวนี่เป็น 12 หมดเลยนะครับ 12 โวลต์หมดเลย แล้วก็มีแอร์นี่เป็น 220 อันนี้ก็คือขาเข้านะครับ ก็คือไฟเข้าเนี่ยตัวเหลืองนี่แหละที่จะทดสอบกันวันนี้ก็คือPV in ก็คือตัว Solar Charger นะครับ ที่ต่อเข้ากับ Solar Charger คือจากแผง Solar Cell ด้านบนเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ไฟบ้าน อันนี้ก็ไฟรถ วันนี้จะลองตัวนี้ก่อนนะครับ ผมก็ต่อหัวแล้วแหละ ช่างเขาแถมหัวมาให้ กล่องนี้ไม่ได้ทำเองนะครับสั่งเขาทำเพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้มากขนาดนั้น เดี๋ยวจะเสียบเข้าตรงนี้ ก็ต้องเปิดระบบก่อนนะเนาะ นี่นะครับ เปิดระบบออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะดูตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้ ช่างเขาบอกว่าให้เอาเบรกเกอร์ขึ้นให้หมดผมก็ขึ้นหมดเลย ป๊าบ นี่อุ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว แล้วก็ตัวไหนอีก ตึ๊บตัวนี้ ขึ้นให้หมดเลย นี่เขาก็บอกอะไรหมดแล้ว ตอนนี้ มันก็ยังเป็นศูนย์ทุกอย่างอยู่เนาะ เพราะว่า มันยังไม่มีอะไรเข้าเลย เดี๋ยวเรามาลองเสียบกันดูว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะจ๊ะ เริ่มกันเลยนะนี่เอาสายนี้เสียบเข้าตรงนี้ ทุลักทุเลหน่อย มือเดียว ฟึบ แปะเข้าไป เอาเรามาดูนี้ว่า มันจะได้ไหม จะเข้าไหม ว้าวโอ้ my god เพื่อนๆครับเห็นความเปลี่ยนแปลงครับนี่ครับ นี่ครับมันเป็นรูปที่แบบดูง่ายๆเนาะจากพระอาทิตย์เข้าแบต <laughs> จากพระอาทิตย์เข้าแบตตอนนี้ โซลาร์เซลล์มันชาร์จให้เราอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะ PV อยู่ที่ 21 จุด ประมาณจุด7สูงสุด แล้วก็โหลดอยู่ที่ 91 92อะครับประมาณนี้ ก็ถือว่า มันชาร์จได้ ผมก็ดีใจแล้ว อันนี้ช่างเขาตั้งไว้ให้นะครับว่าชาร์จได้ถึงแค่ไหนแล้วก็ โหลดได้ถึงแค่ไหนนะครับซึ่ง เราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าเขาชาร์จให้อยู่ในระบบที่มัน balance แล้วนะครับก็จะไม่ไปกดอะไรของมันแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ก็คือแค่มันชาร์จเข้ามันก็โอเคมากเลยครับ แจ่มแมวแจ่มแมวโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้าแล้ว พอชาร์จเสร็จแล้วก็ตอนนี้ขอมาดูตรงมอนิเตอร์หน่อยว่าระบบไฟมันเป็นยังไงคือมันชาร์จเข้าแบตจริงๆหรือเปล่า โอเคตอนนี้เลขมันก็ไม่ได้ดิ้นเลยเมื่อกี้ลองเปิดดูรอบมันเลขมันดิ้นครับ ไฟมันเข้าอยู่เนี่ยเข้าออก23 24ก็มันเต็มแล้วครับมันเต็ม 100% แล้วแล้วก็ บวกอยู่ที่ 6.4 เมื่อกี้มันวิ่งอยู่นะครับ มันวิ่งอยู่ตอนนี้มันเต็มแล้วล่ะก็เลยเดี๋ยว จะลองต่อกับแอร์ตัวนี้ LP Cool ไม่ใช่แอร์ตู้เย็น <laughs> แหม ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ก็จะเสียบเข้านี้นะอันนี้ช่างเขาแถมหัวมาให้ครับแล้วเราก็แปลงจากปลั๊กแอร์นี่แปลงจากปลั๊กตู้เย็น นะครับชึบมาเป็นหัวตัวนี้ อ่ะ ตู้เย็นก็12 โวลต์นะครับเสียบเข้าไป แปะ ตอนนี้มันไปที่โอ้โห8 องศาละ คือผมลองมาหลายรอบเหมือนกันผมว่ามันจะไม่เย็น นี่มัน ว้าวเย็นเลยครับเย็นเย็นเย็น มาจากตรงที่แปะละ ไฟเข้าดีโอเคนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ก็ชาร์จได้ดีครับ ชาร์จเข้าได้ดีเลยตอนแรกผมติดตั้งผมก็กลัวว่าแผงมันจะดีหรือเปล่าเพราะว่าเราสั่งจากทาง Lazada มาเนาะ ก็กลัวว่ามันจะ นี่เหมือนกัน มาขึ้นไปดูข้างบน แบบเรียวๆกันเลย แรกๆก็คิดว่าเอ้ยมันจะชาร์จเข้าเปล่าว่า ต่อแบบขนานนะครับอันนี้ต่อแบบขนานลงไป ก็ดูจากในเน็ตแล้วก็ถามน้องที่เขามีความรู้ในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์นะครับเขาต่อแผงโซลาร์เซลล์ใช้กับบ้านพอดี ก็ได้เครื่องมืออะไรมาก็ลองมาทำกันดู ก็ตอนนี้ชาร์จเข้าก็โอเคจ้ะ